สวัสดีทุกคน <laughs> พี่น้องเบิ่งหน้าละจังเขียวอื้อๆขอบคุณค่ะ โอ้เรือมาแล้ว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องดูสิ สุดยอด ในรัดจังโอ้โหเรือลำใหญ่มากรัดจังเท่าคนเลย
เดี๋ยวเราจังสิรีวิวให้เบิ่ง เรือไอรีเดอร์เบิ่งเบิ่งมือรัดจัง
อ๋อ
สองแขนสองขา
เออความมันบริกิน
ถ้วยตาไก่บักใหญ่ๆโอ้ลูกชิ้นเป็ดหน่อยก็เอาลูกชิ้น
โอ้ยกินเบิ่งก่อน
อะไรฉันอยากกินลูกชิ้น
อุตส่าห์จัมโบ้นะ พี่น้องเบิ่ง
ยายดู
ถ้วยตาไก่เป็นรูปเรือน่ารักมากเลย อยู่ข้างร้านอยู่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ข้าง แมคโครศรีสะเกษ ขายดีเด้ นี่ เรือมาอีกหนึ่งลำแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเรือชนกัน
นี่พี่น้องเดี๋ยวจังเข้ามาลองซิมมึงรสชาติเนาะว่าจะเป็นอย่างไร เรือสามลำ วิ่ง เรือสามลำพี่น้อง
แล้วเราก็ฝากเขาไว้แล้วเราก็ไปเอาก็ได้ปะ
ไม่ให้มันหมดก่อน
ขอบคุณค่ะ
อู้
นี่จัมโบ้
แต่จานเลยเอาเบี้ย
เคยจะโลนึงก็เปลี่ยนไงมาได้ยังไงเคย
40 บาท40 บาทได้นี่พี่น้อง
อันเยอะมองพี่เราไป10 กิโล 11กิโลนะฉันขาย2
ไปตักแซ่บบ่
วันนะ
นี่
ฉันคาดการไกลไปหรือเปล่า
พี่รักมากมือนั้นคือบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือบนนี้พาออกมากินเนาะ
ก็เราไม่รู้ว่าเรือมันอยู่ตรงไหน
เราไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันอยู่ตรงไหนสงสัยเข้าไปวันผ่านเข้าไปจะเข้าแมคโครแล้วเขามองเห็นก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรแบบนี้
เออเขามองเห็นไงเรามองไม่เห็น
แต่เรามองไม่เห็น
มองเห็นเราไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยเสียเลยก็ดูที่
เรามองไม่เห็นคุณก็ไม่บอกว่าเออก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนั้นเดินไปกินหน่อยก็ไม่พูดแล้ว นี่ไง โอ้โหนัวลึกนัวลึก
อืมส่งแต่จานเถอะ
นัว อ้าวกินไปนะคะ เรือใหญ่มาก
อันปลาออกมา
อืม
จะปลาเจน
ฉันจะวางแขนนะตรงนั้น
ตามไหนให้พี่น้องเลย ขอบคุณค่ะ
จ้า
ฝนออกไปพัดลมบ่อยนะไปอะไรก็
ข้างหลัง คนละเครื่อง
ดูเลยเลยเห็นคือมันด้วย แต่กระบะแป๊กบามเปลี่ยนนะ มา มาเยอะ หิวข้าวแห้งพี่น้องฮ้อนฮ้อนอยู่บ้าน
อร่อยไหมพี่จัง
แซ่บอยู่ จะเล่มกระดูกให้พี่น้องเบิ่งดีบ่
ดี ไม่เอา
เออ
ห่อนจังว่าบ่ห่อนห่อนแห้ง ไปแวะจองกับพี่น้องไว้ก่อน10 โล แล้วก็ฝากเขาไว้เดี๋ยวเขามาเอาดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า เนาะของจะได้ไม่ขาดจ่ายเข้าไปเลยนะ เราจะบอกพี่น้องไงอ่ะแต่ว่าเอา10 โลแต่
อ้าว
แต่ไม่ต้องเอาหรอก
ก็หลายวันนะ2-3 วันเลยเหรอ
อืม
ก็นั่นแหละอีก3 วันไปเอา
ยัง ไม่ต้องเอา
ไม่จ่ายตังค์เขาไว้ไงแล้วค่อยไปเอากับเขา เข้าใจบอกของมันขาดนั่นหาเนี่ยมันขาดมันก็แลนหาแนวนี้นะ มันไหนเอาก็ให้ฝนแวะเข้าไปเอาอ่ะ คือของวันนี้เราขายสำหรับ2 วัน 3 วันแค่นั้นเองนะ ก็เขียนบิลให้ ต้องถามเขา ก็แล้วมั้ง ฮะ นะตักดี อ๋ออะไร แซ่บ
อร่อยบ่อร่อยกันรู้นะพี่น้อง เหลือแต่ถ้วย นี่รัดจังได้กินแบบ โอ้โห น้ำก็ไม่เหลือเลย เหลือแต่กระดูก ไปกันเถอะคน นี่พี่น้องร้านข้างๆอย่างนี้ ข้างๆแมคโคร แมคโครศรีสะเกษ ย่างออกมากินข้างทาง